เพื่อน เพื่อนๆก่อนจะเย็บล้มตะเข็บแล้วต้องเปลี่ยนตีนผีธรรมดาเป็นตีนผี เป็นตีนผีล้มนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตีนผีล้มตะเข็บนะคะ ลายเย็บเราต้องเอาตะเข็บด้านสวยไว้ข้างบนนะคะ อันนี้ด้านไม่สวยเนาะ อันนี้ด้านสวยนะคะ ซูมใกล้ๆค่ะ อันนี้สวย อันนี้ไม่สวยนะคะ เราจะมาล้มตะเข็บ เดิน เดินสองแถวเนาะ แต่ถ้าใครมีจักรเย็บสองเส้นก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินสองแถวเนาะ เดินทีเดียวเลย แล้วก็กลับไปอีกรอบนึงนะคะ เป็นตะเข็บคู่ อันนี้จะเป็นผ้ากระเป๋านะคะเพื่อนๆ ความกว้างก็สิบห้านะคะ ผ้ากระเป๋า ความยาวกว้างสิบห้ายาวสิบห้าเนาะ แล้วแต่สะดวกใครจะเอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้า ก็จะเย็บอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ให้มันเลยเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเราใส่เอวเนาะ ใส่เอวเดี๋ยวก็ผ้ามันก็จะมาพับตรงนี้พอดีเลยเนาะ ก็จะมีฉาบนะคะ อันนี้เขาเรียกฉาบ ฉาบกระเป๋า ใหม่ๆ ถ้าใครกะไม่รู้ก็ ตัดให้ยาวแค่กระเป๋าเลยก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังกะไม่รู้ตรงนี้นะคะว่า เวลาเก็บแล้วมันจะมิดไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัดให้ ตัดฉาบให้พอดีกับกระเป๋าก็ได้นะคะ ถ้าใครกะไม่รู้ยังไม่รู้นะคะ เนี่ย ตัดให้พอดี ก็ตัดยาว ถ้าตัดยาวยาวเข้าเท่ากระเป๋านี่มันก็จะเปลืองเนาะ มันก็จะสิ้นเปลืองผ้าไปนะคะ แต่ถ้าเรากะถูกอะไรถูกเราก็ เราก็ตัดได้นะคะ เนี่ย หรือใครจะเอายาวเท่ากระเป๋าเลยก็ได้ ถ้ากะยังไม่ถูกนะคะ ก็จะเย็บเหมือนกันสองลูกเนาะ เนี่ย เย็บกันอย่างเงี้ย เย็บกันมาอย่างเงี้ย จะเอาไว้ทางตูดนะคะ แต่ส่วนนี้ที่เย็บเลยไปจะเอาไว้ จะเอาไว้ทางเอวนะคะ เนี่ย เย็บเลย อันนี้เราปล่อยใช่ไหม นี่เราปล่อยเราไม่ได้เย็บนะคะ เราเย็บเลยมานี่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ยาง มันก็กินนะคะ มันก็กินตรงนี้ไป ก็ประกบแบบนี้นะคะ เย็บกระเป๋านะคะ ประกบแบบนี้นะคะ ย้ำหัวท้ายนะคะ ย้ำกระเป๋านะคะ ถ้าถ้ากางเกงตัวใหญ่หน่อยเราก็ต้องเพิ่ม เพิ่มความยาวนะคะ ถ้ากางเกง ตัวใหญ่เราก็ต้องเพิ่มความยาว อย่า ถ้าเบอร์ เอ็ม เอาจะเอา ไซส์นี้ไม่ได้นะคะ ต้องเอาสั้นกว่านี้นะ ไม่งั้นมันจะแลบนะคะ ถ้าเบอร์ เอ็ม ก็ ถ้าเป็นเบอร์ เอ็ม นะคะ จะเป็นเบอร์เล็กๆนะ ก็ใช้อยู่ประมาณ สิบสาม นะคะ ผ้าเบอร์ เอ็ม ใช้อยู่ประมาณ สิบสาม นะคะ ความยาว ถ้ายาวไปแล้วกระเป๋ามันจะแลบเนาะ แลบ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ กระเป๋าเย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มา กลับตะเข็บนะคะ กลับตะเข็บ กลับมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เพื่อน อันนี้ก็ประกบกันแล้วเนาะ เราจะเย็บ เอากระเป๋าไว้ด้านบนนะคะ จับตรงนี้ให้ตรงกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดกระเป๋า ค่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ระวังมันจะกินกระเป๋าอะ ถ้ากินแล้วกระเป๋าจะปิดเลยเนาะ อะไรวะ แล้วเราก็ กลับนะคะ กลับไปเย็บ ตรงปลายขานะคะ ขึ้นมานะคะ ตรวจเช็คว่ามันเท่ากันไหมคะ ถ้ามันเท่ากันก็โอเคค่ะ เย็บเลยค่ะ ถ้ามันไม่เท่ากันก็ เอาด้านเอวให้มันเท่ากันแล้วปลายขาจะยาวกว่าก็ช่างมันเนาะตัดออก จัดตรงกระเป๋าให้ดีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวนะคะ ตรงกระเป๋าระวังให้ดีนะคะเพื่อนๆ มันจะยากตรงกระเป๋านิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็มาเอาตรงปลายขาอันนี้อีกทีเนาะ เสร็จแล้วค่ะ จักรต้องใช้จักรห้าเส้นเนาะ จักรโค้ง ใช้จักรโค้งห้าเส้นนะคะ ถ้าใครไม่มีจักรโค้งห้าเส้นก็ เอาไปเย็บจักรธรรมดาก่อนเนาะ แล้วก็เอามาโค้งทีหลังนะคะ ห้าเส้นนี่ก็คือมันเย็บ มันเย็บธรรมดาไปด้วยนะคะ มันจะเย็บเส้นธรรมดาไปด้วย ถ้าใครไม่มีก็ได้ค่ะ ก็เย็บเส้นธรรมดาก่อนแล้วก็เอามาโค้งเนาะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้กระเป๋าคนละสีเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูโค้ง เย็บลงตะเข็บต่อนะคะ ล้มตะเข็บเราก็จะเปลี่ยนตีนผีเนาะ ตีนผีเพื่อนๆใช้อย่างนี้นะคะ มันจะเป็น ต่ำอันนึงสูงอันนึงเนาะ มันจะมีตีนตีนผีซ้ายขวาเนาะ เขาเรียกตีนผีอะไรนะ เอาตะเข็บด้านสวย เอาเอาตะเข็บด้านสวยออกนะคะ ตะเข็บด้านไม่สวยทับไปเลยค่ะ ก็ล้มสอง สอง สองแถวเนาะ เย็บสองแถวเหมือนกันนะคะ กลับไปกลับมาเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เย็บข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเย็บเป้านะคะ